วัวแม่สาวนะครับวัวแม่นี่วัวแม่สาวนะครับทิดก๋วยที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องนมเหลืองที่ทิดก๋วยบอกไปหลายๆคลิปว่านมเหลืองที่ได้จากวัวแม่สาวอย่าเอามาป้อนลูกวัวเกิดใหม่นะครับสาเหตุ เพราะว่าเขายังไม่ได้รับวัคซีนนะครับเข็มหนึ่งครับวัคซีนพวกมันนั่นคือวัคซีนอะไรครับวัคซีนพวกมันนั่นคือเป็นแบบวัคซีนป้องกันโรคท้องเสียโรคท้องร่วงนะครับมีเชื้อแบคทีเรียในลำไส้นะครับก็จะมีอีโคไลโรตาแล้วก็โคโรนานะครับสาเหตุที่เขาไม่ฉีดให้เพราะว่าแม่วัวยังไม่มีแอนติบอดีนะครับแอนติบอดีคืออะไรคือ เอ่อภูมิคุ้มกันจำเพาะนะครับภูมิคุ้มกันจำเพาะคืออะไรนะครับเหมือนกับ ตัวเองคนนี่ครับเคยเจ็บเคยป่วย นะครับแล้วก็หายแบบนี้ครับตัวในตัวร่างกายเองก็จะมีภูมิคุ้มกันนะครับแต่แม่วัวแม่ใหม่เปรียบเทียบใส่กับวัวแม่ใหม่เขายังไม่แบบเขาอาจจะเคยเจ็บอาจจะเคยป่วยที่เองไม่รู้ใช่ไหมครับเออเขายังไม่มีภูมิคุ้มกันมันยังไม่เคยผ่านโรคอะไรมาหลายๆโรคนะครับเขาก็เลยยังไม่ฉีดให้เพราะว่าถ้าเขาฉีดให้แล้ว ยาไม่รู้ว่าวัคซีนที่ฉีดให้มันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนเนาะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับนมของวัวแม่สาวเขายังไม่ได้เก็บตัวอย่างไปตรวจไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคมีเชื้อแบคทีเรียไหมนะครับเพราะฉะนั้นนมเหลืองนะครับใครที่กำลังเอานมเหลืองจากวัวแม่ใหม่ไปป้อนลูกวัวนะครับมันจะมีเกิดประโยชน์เด้อพี่น้องลูกวัวกินเข้าไปได้ มันก็จะมีไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกวัวนะครับที่เกิดใหม่นะครับโดยเฉพาะไอ้ช่วง วันเกิดวันหนึ่งถึงสามวันแรกนะครับเชื้อเชื้ออีโคไลนี่มันจะแรงเนาะพี่น้องบางตัวที่เป็นช่วงในหนึ่งถึงสามวันนะครับแล้วก็ที่มีรอดนะครับมีเหมือนกับวัวแม่เก่าวัวแม่เก่านู่นซุมนู่นอยู่เป็นวัวแม่เก่าทำไมเขาถึงฉีดให้นะครับเพราะว่าวัวแม่เก่าอ่ะเขาเคยผ่านเคยเจ็บเคยป่วยเคยเป็น อะไรมาหลายโรคเคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วแล้วเขามีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับ ก่อนที่จะคลอดภายในระยะเวลานะครับ สี่ถึงหกสัปดาห์เขาจะฉีดให้นะครับฉีดให้ไม่เกินไม่ไม่เร็วไปกว่านี้แล้วก็ไม่ช้าไปกว่านี้นะครับภายในสี่ สี่ถึงหกสัปดาห์เด้อพี่น้องเพราะว่า ถ้าฉีดให้แม่วัวปุ๊บแม่วัวเขาจะสร้าง ภูมิคุ้มกันแล้วเขาก็จะถ่ายไปยังนมเหลืองนะครับแล้วทีนี้เวลาเองไปรีด เอานมเหลืองมาป้อนให้ลูกวัวภายในระยะเวลาไม่เกินสองชั่วโมงก่อนเด้อพี่น้อง ภายในระยะเวลาไม่เกินสองชั่วโมงควรลูกวัวควรได้ดื่มนมเหลืองอย่างน้อยๆลิตรนึงเพื่อที่ไปสร้างภูมิคุ้มกันก่อนนะครับแล้วก็ภายในระยะเวลาไม่เกินหกชั่วโมงอย่างน้อยๆลูกวัวต้องได้กินนมเหลืองสองลิตรครึ่งถึงสามลิตรถ้าได้กินภายในระยะเวลาไม่เกินหกชั่วโมงได้กินสองลิตรครึ่งถึงสามลิตร ลูกวัวจะมีภูมิคุ้มกันถึงสองเดือนและหลังจากสองเดือนลูกวัวก็จะเริ่มภูมิคุ้มกันลูกวัวก็จะเริ่มลดลงลดลงแล้วก็เขาก็จะเริ่มทำวัคซีนเข็มแรกประมาณช่วงสองเดือนเด้อพี่น้องครับ